สวัสดีเจ้า มื้อนี้สาวชุมแพก็จะมาเยียะอาหารเหนือให้พี่น้องป้องปายเบิ่งเป็นครั้งแรกเลยเด้อจ้า โอ้ย ขึ้นมาก็เว้าเหนือโลดจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวชุมแพคิดอยากแหมจ้า เออ คนขับก็บอกว่าเฮ็ดให้กินแหน่ว่าซั้นว่า ก็เลยจัดไปเลย อาหารอิหยังก็ค่อยมาเบิ่งกันเด้อพี่น้อง ก่อนอื่นก็สิเอาบักพริกไปแช่ก่อน แล้วก็มื้อนี้เรามีหมูสับพร้อมจ้า นี่ บอกเลยว่าทำครั้งแรกจ้า ก่อนอื่นเราก็จะเอาหอมกระเทียมแล้วก็พริกมาตำด้วยกันจ้า นี่ ตำแบบนี้เลยจ้าพี่น้อง พริกแกงเราเนาะ ผู้ใดอยากปั่นก็ปั่นได้เลยจ้า สาวชุมแพบ่มีเครื่องปั่น ต่อไปก็จะเป็นกะปิจ้า ใส่ลงไปเลย ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายไปเลย <laughs> ถ้าบ่ย้านเค็มเนาะพี่น้อง นี่ใส่เรียบร้อยก็จะเป็นประมาณนี้จ้า ก่อนที่จะไปทำเมนูนั้นๆ เราก็จะมาทอดไข่เจียวก่อนเด้อ ขาดบ่ได้พี่น้อง เราต้องทอดไข่เจียวก่อนจ้า สิเป็นเมนูน้ำพอกน้ำพริกเราก็ขาดบ่ได้พี่น้อง เออ กินเกือบซุมื้อเอาเลิศไข่เจียว ไข่เจียวเรามื้อนี้ก็จะใส่หอมแดงด้วย ใส่หอมแดงบ่พอก็จะใส่อะไรรู้ไหม พี่น้องเคยกินบ่จ้า นี่ เออ พริกหยวกพี่น้อง อืม ใส่พริกหยวกแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป ปรุงรสลงไป ใครมีซอสก็ใส่ซอสเลยจ้า ตีๆๆๆๆๆ พี่น้อง มื้อนี้ไข่เจียวก็สิแปลกหน้าแปลกตาแหน่พี่น้อง คิดอยากกินแบบนี้จ้า ผู้ใดเคยเจียวใส่แบบนี้บ่จ้า แซ่บเด้อ สาวชุมแพสิบอก อืม ต่อไปเราก็ไปขั้นตอนทอดไข่เจียวเลยจ้า นี่ ไข่เจียวที่อร่อยก็ต้องฟูๆ <laughs> จักสิฟูให้บ่บุพี่น้อง ลมลม อืม ลมคักลมแน่จ้า นี่ทอดไข่เจียวเสร็จแล้วเราก็จะเอาพริกแกงของเราที่ตำไว้มาผัดเลยจ้า นี่ ผัดให้หอมๆเลยเด้อพี่น้อง อืม หอมปาด เอิ้น แปดบ้านเก้าบ้านโลดจ้า นี่ โอ้ย หอมคักพี่น้อง อืม อันน้ำมันทอดไข่เจียวว่าหั้นล่ะจ้า เราเอามาผัด <laughs> ต่อไปเราก็จะใส่หมูสับที่เราสับไว้เลยจ้า นี่ ใส่หมูสับลงไปเลย ผัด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 พี่น้องจ้า ต่อไปเราก็จะเอามะเขือเทศใส่ลงไปเลยจ้า อืม เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เมนูวันนี้พี่น้องคิดออกไปว่าเป็นเมนูอิหยังจ้า เออ แล้วก็จะใส่น้ำลงไปเล็กน้อยจ้า พอให้บะเขือเทศมันเปื่อยพี่น้องจ้า บะเขือเทศเปื่อยแล้วเราก็จะใส่มะขามเปียกลงไปเลยจ้า นี่ ต่อไปก็จะใส่อูมามิจ้า ผงนัวลงไปเลย นี่แล้วก็จะใส่เกลือจ้า ใส่เกลือลงไปโลดพี่น้อง บ่ต้องใส่หลายจ้า เพราะว่าขั้นตอนแรกเราใส่กะปิไปแล้ว เดี๋ยวมันจะเค็มเด้อ นี่เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องจ๋า อืม ทีนี้เราก็จะเติมความหวานลงไปเลยจ้า เล็กน้อยพี่น้องจ๋า โอ้ย แค่นี้เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง อืม มาเด้อ กินข้าวนำกันจ้า น้ำพริกอ่องจ้า ถ้าเกิดว่าอาหารเหนือแท้ๆ เพิ่นก็สิใส่ถั่วเน่านำเนาะพี่น้อง สาวชุมแพบ่มีถั่วเน่าจ้า วันนี้เมนูบอกเลยว่าสุดยอดเลยจ้า นี่ผักเต็มถาดเหมือนเดิม เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง มาเด้อ น้ำพริกอ่องแล้วก็ผักอีกหนึ่งถาดจ้า